โอเคครับผม เดี๋ยวเรามา แบบว่าเสลดลงคอแล้วนะฮะ มา เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างปฏิกิริยา redox กันดีกว่านะครับ มา น้องจะเห็นว่าสีแดงเนี่ยเขาบอกว่าเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับ ถ้าเกิดเราพูดถึงปฏิกิริยาออกซิเดชันเนี่ยนะครับ มันหมายความว่าเลขออกซิเดชันเนี่ยมันเพิ่ม เลขออกซิเดชันเนี่ยมันเพิ่มถูกไหมเนี่ยเห็นไหมเขาบอกไว้ว่า oxidation number เนี่ย increase increase แปลว่าเพิ่มขึ้นนะครับ increase แปลว่าเพิ่มขึ้นนะจ๊ะ ตัวที่เพิ่มขึ้นคืออะไรก็คือ zinc ตอนแรกมันมี0ใช่ไหม แล้วตอนหลังมันก็มีบวก2แสดงว่าเลข oxidation ของมันเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นปฏิกิริยา reduction นะ reduction คือเลข oxidation มันต้องลดลงนะครับ ตอนแรก copper เนี่ยมันมีบวก2ตอนหลังมี0จาก2เป็นบวก0แสดงว่ามันลด2เลข oxidation จาก0ไป2เหมือนกันก็คือตัว zinc เนี่ย0ไป2แสดงว่ามันเพิ่ม2แต่ทีนี้เนี่ยอย่างที่พี่บอกไปนะครับ การที่เลข oxidation มันจะเพิ่มเนี่ยมันหมายความว่าการที่อยู่ดีๆจาก0มันเป็นบวก2ได้เนี่ยแสดงว่าโปรตอนต้องมากกว่าอิเล็กตรอน2ตัวถูกไหมลักษณะประมาณนั้นนี่คือยกตัวอย่างเนาะการที่จากที่มันเป็น0เป็นบวก2แสดงว่าโปรตอนมันต้องมีมากกว่าอิเล็กตรอน2ตัวหรือจะบอกอีกนัยยะหนึ่งได้ก็คือเสียอิเล็กตรอนไปนะครับเสียอิเล็กตรอนออกไป2ตัวก็ได้นะครับมันหมายความว่าไอ้ zinc ตัวนี้เนี่ยมันเสียอิเล็กตรอนออกไป2ตัวหรืออิเล็กตรอนลดลงนั่นแหละและถ้าเกิดว่าเราพูดถึงคำว่ามันลดลดเนี่ยคือ reduce ถูกไหมลดเนี่ยคือมัน reduce นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย zinc เนี่ยเลยเป็นตัว reducing agent นะครับอย่างที่พี่อธิบายไปคลิปที่แล้วว่าถ้าเกิดว่าเราพูดถึงทั้งปฏิกิริยานะถ้าเกิดเราพูดถึงทั้งปฏิกิริยาเนี่ย oxidation เนี่ยมันจะแปลว่าเพิ่มoxidize ก็แปลว่าเพิ่มเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าพี่พูดถึงปฏิกิริยาตัวที่เพิ่มเนี่ยมันคือเลข oxidation มันจะเพิ่มนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพูดถึง oxidize เฉยๆหรือตัว oxidize ตัวที่เราจะโฟกัสเนี่ยที่มันเพิ่มเนี่ยคืออิเล็กตรอนมันเพิ่มหรือมันลด oxidize เนี่ยมันจะหมายถึงว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันเพิ่มนั่นเองคนละบริบทกันเห็นไหมนะครับการที่เลข oxidation มันจะเพิ่มได้มันต้องมีการเสียอิเล็กตรอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพี่พูดถึงตัว reduce นะไม่ได้พูดถึงปฏิกิริยา reduction นะน้องจะเห็นว่าตัว reduce กับ reduction เนี่ยมันมาจากคำว่า reduce เหมือนกันที่แปลว่าลดแต่ถ้าเกิดเราพูดถึงตัว reduce เนี่ยเราจะโฟกัสถึงอิเล็กตรอนเนี่ยมันลดหรือมันเพิ่มนะแต่ถ้าเกิดว่าพี่พูดถึง reduction reduction นะครับถ้าเกิดมันเป็นปฏิกิริยามองเป็นภาพรวมเราจะมองถึงเลข oxidation มันลดหรือมันเพิ่มคนละบริบทกัน ถ้าเกิดว่าพูดถึงตัว oxidize อิเล็กตรอนจะเพิ่ม แต่ถ้าพูดถึง oxidation ถ้าพูดถึงปฏิกิริยา oxidation เลข oxidation มันจะเพิ่ม เห็นไหม ทั้ง oxidize และ oxidation มันเพิ่มเหมือนกัน แต่ว่า oxidize อิเล็กตรอนเพิ่ม oxidation เลข oxidation เพิ่ม ประมาณนี้เนาะ พี่ก็พูดไปเยอะแล้วคลิปที่แล้ว พี่ก็ขอทวนประมาณนี้แล้วกัน อันนี้เอามาให้น้องดูเฉยๆว่า อ๋อ มันเป็นบริบทประมาณไหนนะครับ อันนี้มันดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะแปะแหล่งอ้างอิงไว้ตรงคอมเมนต์แล้วกัน เนี่ย ถ้าน้องดูอันแรกเนี่ย เขากำลังพูดถึงในบทบาทของเลข oxidation เห็นไหม เนี่ย oxidation คือเลข oxidation เนี่ยมันเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงอิเล็กตรอนเนี่ย มัน loss of electron by zinc atom เห็นไหม ก็คือมันมีการเสียอิเล็กตรอนออกไป อย่างที่พี่บอกไปว่าเลข oxidation มันจะเพิ่มได้เนี่ย มันจะต้องมีการเสียอิเล็กตรอนออกไป พอมันแสดงความเป็นบวกมากขึ้น แสดงว่าความเป็นลบเนี่ยมันต้องลดลง ซึ่งการที่ความเป็นลบมันลดลงนั่นคือการเสียอิเล็กตรอนออกไป และถ้าเกิดว่าเราพูดถึงตัวที่เสียเนี่ย มันเลยกลายเป็น reducing agent ไง อันเนี้ยการที่เราจะโฟกัสที่อิเล็กตรอนเนี่ยว่ามันเป็น oxidize หรือ reduce เนี่ย เราจะโฟกัสเป็นตัวเนาะ ก็คือเราจะโฟกัสที่ zinc ที่มันเป็น reduce เพราะว่ามันเสียอิเล็กตรอนลดลงไปนะ เห็นไหมว่าพี่ย้ำมากเลยนะว่าปฏิกิริยาก็ส่วนปฏิกิริยา ตัว reduce ตัว oxidize ก็ส่วนตัว reduce ตัว oxidize ถ้าเราพูดถึงปฏิกิริยาเราจะโฟกัสที่เลข oxidation มันเพิ่มหรือมันลด ถ้ามันเพิ่มก็เป็น oxidation ถ้ามันลดก็เป็น reduction นะ แต่ถ้าพี่พูดถึงอิเล็กตรอนเพิ่มหรืออิเล็กตรอนลดนะครับ เราก็จะโฟกัสถึงตัวโมเลกุลหรือตัวอะตอม อย่างเช่น ข้อนี้เนี่ยเราก็โฟกัสที่ zinc ไอ้เจ้า zinc เนี่ยมันเสียอิเล็กตรอนออกไปนะครับ มันเสียอิเล็กตรอนออกไปทำให้เลขออกซิเดชันเพิ่มถูกไหม แต่การที่มันเสียอิเล็กตรอนออกไปเนี่ยมันคือมัน reducing agent นั่นเองนะครับ มันเป็นตัว reducing agent reduce ก็คือลดอะไรลดล่ะ อิเล็กตรอนลดนั่นเองนะครับ คนละบริบทกันเนาะ ทีนี้เนี่ย ความหมายของ oxidation กับ reduction เนี่ย มันไม่ได้หมายถึงเลข oxidation อย่างเดียวนะครับนะน้องมาดูนี่นะ อันเนี้ยพี่เอามาจากเว็บ LibreTech เหมือนกัน LibreTech พี่ค่อนข้างจะเอามาเยอะนะ ซีรีส์นี้เนี่ย เพราะว่ามัน search ง่ายนะครับ มัน search ง่าย definition คือคำนิยาม คำนิยามคือคำที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใจตรงกันนะ definition of oxidation และ reduction ความนิยามความหมายของปฏิกิริยา oxidation และนิยามความหมายของปฏิกิริยา reduction คืออะไรบ้าง อันแรกครับก็คือปฏิกิริยา oxidation เนี่ยคือ การที่มีออกซิเดชันการที่มีออกซิเจน เพิ่มขึ้น หรือมีการเสียอิเล็กตรอนออกไป ถ้าเกิดเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันเนี่ยความหมายของออกซิเดชัน มันมีแต่ความเป็นเพิ่มเพิ่มอยู่แล้ว ถ้าเกิด ที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้ออกซิเดชันเนี่ยมันคือมีเลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราพูดถึง การโอนถ่ายออกซิเจน ออกซิเดชันเนี่ยคือตัวที่มีเลขออกซิ คือตัวที่มีจำนวนออกซิเจนเนี่ยเพิ่ม พี่พูดตะกุกตะกักหน่อยพี่ขอโทษนะ มันเริ่มแบบเพลียๆแล้วนิดนึงจริงๆแต่ว่าพี่ก็จะสู้เต็มที่นะครับ เที่ยงคืนนะ53เป็นงานรีบเหลือเกินนะเป็นงานรีบแบบสุดๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงคำว่า reduction เนี่ย ออกซิเจนเนี่ยมันจะต้องมีจำนวนลดลงแต่อันนี้พี่ถามพี่ว่าเน้นไหมคำตอบคือไม่เพราะว่าไฟฟ้าเคมีเนี่ยมันจะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับตรงนี้นักนะครับ oxidation reduction พี่เอามาให้ดูเฉยว่ามันไม่ได้มีแค่ อิเล็กตรอนลดเพิ่มแต่มันสามารถหมายถึง ได้รับหรือไม่ได้รับออกซิเจนก็ได้ไอตัวที่มันได้รับออกซิเจนเข้าไปนะครับมันก็จะเรียกว่า oxidation ไอตัวที่มันเสียออกซิเจนนะครับก็จะเรียกว่า reduction ยกตัวอย่างเช่น Fe2O3 เนี่ยกลายเป็น 2Fe เนี่ยออกซิเจนหายไปก็เป็น reduction เนี่ย 3CO กลายเป็น 3CO2 เห็นไหมตอนแรกมี O เดียวตอนหลังมี 2O นะครับ มันก็มีออกซิเจนเพิ่มเข้าไปก็เป็น oxidation นะครับอันนี้ก็คืออีกหนึ่งนิยามเนาะนิยามที่2นะครับนิยามที่2เนี่ย oxidation เนี่ยคือตัวที่เสียไฮโดรเจนนะครับ reduction คือตัวที่ได้รับไฮโดรเจนเราสามารถแยก oxidation กับเราสามารถแยก reduction ได้จากการรับ การเพิ่มการลดของไฮโดรเจนก็ได้นะครับนี่คือนิยามที่2นิยามที่3เนี่ยคือการเสีย กับการรับอิเล็กตรอนนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราได้เรียนกันตามที่พี่อธิบายไป ช่วงแรกๆของคลิปนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับไฟฟ้าเคมีของม.ปลายมากที่สุด น้องจะเห็นว่า oxidation กับ reduction เนี่ยมันสามารถอธิบายได้3ส่วนคือ1การลดการเพิ่มของออกซิเจนคือ2การลดการเพิ่มของไฮโดรเจนและ3ที่เราได้เรียนกันซึ่งเป็นแบบเดียวที่ได้เรียนในม.ปลายคือการเพิ่มการลดของอิเล็กตรอน มันสามารถอธิบายได้3ส่วน นะครับที่พี่เอามาให้ดูเนี่ยเผื่อน้องไปเจอในอนาคตแค่นั้นแหละนะหรือว่าข้อสอบมันทะลึ่งออกมาเนี่ย ข้อสอบมันทะลึ่งออกมาเพราะว่าเราไม่รู้อยู่แล้วว่า A level เนี่ยเขาจะดักอะไรมาให้น้องทำ อย่างที่พี่ให้น้องดูอะ oxidation reduction สามารถนิยามได้3แบบ ที่เกี่ยวกับเพิ่มลดออกซิเจนที่เกี่ยวกับเพิ่มลดไฮโดรเจนและสิ่งที่ออกข้อสอบมาตลอดและไม่เคยออกแบบอื่นเลยนะครับคือการเพิ่มลดอิเล็กตรอน ซึ่งพี่ก็คิดว่ามันคงไม่ฉีกหรอกแต่ถ้ามันฉีกเนี่ยน้องก็จะเป็น คนที่รู้อ่ะนั่นเองนะครับ โอเค ลักษณะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย พี่จะพูดถึง กัลวานิกเซลล์ กับอิเล็กโทรไลต์ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครงงเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาปูพื้นฐานใหม่กันไปพร้อมกัน แล้วเราก็จะขึ้นโจทย์กันแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ